สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูโอ๊ตนะคะ วันนี้ครูโอ๊ตจะพาเด็กๆมาออกกำลังกาย โดยการเต้นประกอบเพลง เด็กๆพร้อมที่จะไปออกกำลังกายกับครูโอ๊ตหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy And you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
วันนี้โค้ชจะพาเด็กๆมาเรียนในหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ เปิดมาหน้าที่ 23 นะคะเด็กๆเด็กๆคะกิจกรรมที่ 3 บุคคลกับสถานที่ในชุมชนคำสั่งนะคะ สนทนาเกี่ยวกับสถานที่ในชุมชนกับอาชีพต่างๆ โยงเส้นจับคู่ภาพอาชีพกับสถานที่ที่สัมพันธ์กันแล้วระบายสีนะคะเด็กๆคะฝั่งซ้ายมือจะมีรูปของพระสงฆ์ใช่ไหมคะ รูปคุณครู รูปคุณหมอ แล้วก็รูปคุณตำรวจ ฝั่งขวามือจะเป็นสถานที่ที่ทำงานนะคะเรามาดูรูปแรกกันเลย พระสงฆ์อาศัยอยู่ไหนนาอยู่โรงเรียนหรือเปล่าคะ อยู่โรงพยาบาลหรือเปล่า อยู่สถานีตำรวจหรือเปล่า อยู่วัดหรือเปล่าคะ เก่งมากค่ะ พระสงฆ์อยู่ที่วัดนะคะให้เราโยงเส้นมาเลยค่ะ ต่อมาคุณครูมีหน้าที่สอนหนังสือใช่ไหมคะ คุณครูอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่โรงเรียนโยงเส้นมาที่โรงเรียนค่ะ ต่อมาคุณหมอ คุณหมออยู่ที่ไหนคะ ถ้าเราป่วยเราต้องไปที่ไหนคะ เก่งมากค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาล โยงเส้นมาเลยนะคะ ต่อมาคุณตำรวจ คุณตำรวจมีไว้จับผู้ร้ายนะคะเหลือภาพสุดท้ายแล้วนั่นก็คือสถานีตำรวจ ให้เราโยงเส้นมาเลยค่ะเด็กๆคะเราไประบายสีเลยค่ะ เรามาระบายสีกันเลยนะคะ การระบายสีนะคะ เด็กๆเราต้องใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะคะลูก เด็กๆคะเด็กๆใกล้เสร็จหรือยังคะครูโอ๊ตใกล้เสร็จแล้วนะคะครูโอ๊ตกำลังระบายสีของวัดนะคะ หรือว่าอุโบสถนั่นเอง เด็กๆระบายช้าๆนะคะ เพราะว่าภาพมันเล็กมากเลย จะทำให้การระบายสีของเราออกนอกเส้นมันไม่สวยนะคะ การระบายสีนะคะ เด็กๆเราต้องใช้แรงกดนะคะ ให้สีมันเข้มนะคะ จะได้สวยนะคะ พักก่อนพักก่อน เด็กๆค่ะใกล้เสร็จหรือยังคะครูจะเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆคะเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆคะหลังจากที่เราออกกำลังกายเต้นประกอบเพลงไปแล้ว แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปลงกรุ๊ปให้คุณครูโอ๊ตและเพื่อนๆได้รับชมผลงานของเด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูโอ๊ตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ